ก็ไม่มีรูปนะก็เอารูปนี้แล้วกันนะครับ ง่ายๆนะแล้วก็เซฟปั๊บคอยดูนะครับ ไปดูที่อะไรครับ เห็นไหมสร้างให้แล้วเดี๋ยวลองไปดู Data เขานะครับ Data เขาเป็นยังไง สวัสดีครับ ผมวินรประสิทธิ์กำจรอัครหิรัน วันนี้เราก็ยังอยู่กับ AppSheet นะครับ ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของการค้นหา Image URL เนาะก็คือมีหลายท่านนะครับ สนใจในเรื่องของอยากจะได้ URL จริงๆ ของภาพที่เราอัปโหลดขึ้นไปบน AppSheet เนี่ยนะครับ จะหายังไงนะครับ เราจะมาทำ Case Study เนาะผมได้ลองสร้างตารางขึ้นมาแล้ว และลองอัพภาพขึ้นไปนะมีอะไรบ้าง ก็คือตารางของผมนะครับ ชื่อว่า Photo แล้วก็มีอะไรครับ มี head นะครับ หัวคอลัมน์เป็น table photo แล้วก็ link ผมบอกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาที่เราสร้างหัวคอลัมน์เนี่ยนะครับ หรือ field ข้อมูลหรือหัวคอลัมน์อะไรต่างๆเนี่ย ผมแนะนำให้สร้างเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วอย่าเว้นวรรคในชื่อเด็ดขาดนะ พยายามนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าเผื่อมันมีการที่ต้อง dev code นะครับ ถ้า dev code ขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วเราไปอ้างอิงชื่อหรืออะไรตรงนี้ที่มันมีการเว้นวรรคเนี่ยมันจะมีปัญหานะครับ พยายามอย่าเว้นวรรคนะครับนะ มีอะไรบ้างครับ มี title มี photo แล้วก็มี links นะครับ อันนี้ก็คือปกติเนาะ เวลาเราอัพภาพขึ้นมานะครับ ภาพจะถูกเอาไปเก็บไว้ในโฟลเดอร์ใช่ไหมอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ แล้วก็เขาจะเก็บลิงก์นะครับ อันนี้เป็น path link นะครับ เป็น path นะครับ path เหมือนเก็บไว้ในโฟลเดอร์นะครับนะแต่คราวนี้เราต้องการ URL link จริงๆนะครับทำไมถึงต้องการ URL link จริงๆ มันเป็นลักษณะนี้ครับ ก็คือว่าหลายๆท่านนะอาจจะมีความสามารถในการgenerate JSON จาก AppSheet App Script พูดขอไปจาก App Script นะครับนะเนี่ยดึงข้อมูลจาก Spreadsheet นะครับให้ App Script เขียนเป็น JSON แล้วส่งนะครับ ไปเพื่อไปทำอะไรบางคนอาจจะ Export ไปทำไมครับ ไปแสดงบนหน้าเว็บ ไปแสดงบนมือถืออย่างเงี้ยนะครับ บน mobile อะไรต่างๆ นานานะครับก็แต่ว่าจะใช้หลังบ้านเป็น AppSheet อย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งมันมีโปรเจกต์ที่ผมกำลังจะทำนะ อย่างที่บอกนะครับ แล้วตรงเนี้ยเราจะมาต่อกันจาก EP ที่แล้วนะครับนะเพราะ EP ที่แล้วเราทำส่งไลน์ใช่ไหมนะครับนะซึ่งการส่งภาพไปในไลน์มันต้องรู้ URL แล้วผมเอา URL มาจากไหนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ตรงนั้นเราทำยังไงนะ ไปที่อะไรครับ AppSheet นะครับ ผมได้ทำการสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาแล้วนะครับผมบอกก่อนนะ งานเนี้ยผมจะมีอยู่ด้วยกัน 2 วิธีนะ ไม่ใช่ 2 วิธี 2 กระบวนพัฒน์หรือยังไง ไม่แน่ใจนะครับ ก็คือมีอยู่ 2 แบบในการหาเอาแบบง่ายก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาแบบยากนะครับ ผมก็มี table ที่ชื่อว่า photo นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ อันนี้ให้อนุญาตทุกอย่างนะครับ ไปที่คอลัมน์ จะเห็นว่าคอลัมน์ผมจะขึ้นเป็นส้มเหลืองตลอดนะ ถามว่าทำไมนะครับ เหตุผลคือผมไปตั้งอย่างนี้นะครับ ผมไปตั้ง row number เนี่ยเป็น key นะครับ ซึ่งถามว่าเหลืองเนี่ยมันได้ไหมมันได้นะครับ แต่ว่ากรณีที่ใช้row number เป็น key เนี่ย มันจะมีปัญหากรณีที่ว่าเราใช้ user หลาย ๆ คนนะครับ อันนี้ก็คือผมตั้งเป็น image เนาะตามรูปนะครับ เพื่อให้ form UI เนี่ยเลือกรูปภาพนะครับ เป็นการเลือกรูปภาพ ตรงนี้ผมลิงก์เนี่ยผมกำหนดให้เป็น URL เลยนะครับ จะได้รู้ว่ามันเป็นลิงก์นะครับ เลื่อนไป มีอะไรที่ผม config อีก เลื่อนมาดูเลยครับ ตรงนี้ครับ request ครับนะ title กับอะไรครับ image ผมขอ request นะครับ แล้วส่วน editable ดูนะครับ ตรงนี้สังเกตไหม editable ของผมก็คือผมจะไม่ให้เราสามารถแก้ไขลิงก์ได้นะครับ ลิงก์จะต้องมาจากการสร้างเท่านั้นนะครับ generate ขึ้นมาเท่านั้น เราจะกรอกไปไม่ได้นะครับผมก็ไปบล็อกเลย editable โอเคเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็คือเราสามารถทดลองอัปโหลดนะข้อมูลขึ้นไปได้แล้วนะครับส่วน UX ก็ธรรมดานะครับ UX แทบจะให้เขา generate ขึ้นมาให้ปรับแต่งนิดหน่อยนะครับ เพื่อความสวยงามไม่มีอะไรหรอกนะครับคราวนี้เรามาดูเราจะทำต่อยังไงนะครับ สิ่งที่เราจะทำต่อเป็นอย่างนี้ครับ ผมจะทำการส่งนะครับอะไรส่งรูปภาพนะส่งลิงก์ของรูปภาพจาก AppSheet นี่แหละนะพร้อมกับ row number นะไปให้อะไรครับ ไปให้เจ้าตัว App Script แล้วให้ App Script ทำการ generate link ให้เอามาแปะตรงนี้ให้นะครับทำยังไงครับ ในนี้นะครับผมก็ไปคลิกตรงนี้เลยครับส่วนขยาย App Script นะครับ หลายคนบอก โอ้ย เขียนสคริปต์แล้ว สคริปต์นี้สั้นครับ คราวนี้สั้นมากนะครับนะไม่ยาวนะตรงนี้ผมขออนุญาตปิดเลยนะ ผมอยากใช้เวอร์ผมถนัดใช้เวอร์ชันเก่านะครับ ใครถนัดใช้เวอร์ชันใหม่ก็ใช้เวอร์ชันใหม่นะครับ เริ่มครับ อย่างแรกก็คือ doPost doPost อีกแล้วนะครับมือไปโดน doPost นะครับ e นะ enter ลงมาครับ ก็รับค่าครับปกติเลยนะก็มีอะไรบ้างครับก็คือว่า Post data เท่ากับ เหมือนเดิมนะครับ JSON dot ในวงเล็บ e dot postdata dot content ขออนุญาตเซฟก่อนเนาะนะครับ เป็น ชื่อว่า rdata แล้วกัน ลงนะครับ แล้วก็ขออนุญาตแก้ตรงนี้เป็นโค้ดนะครับ Data ที่เราจะส่งมามีอะไรบ้างครับ Data ที่เราจะส่งมานะ ก็คือจะส่งบรรทัดมาแล้วก็ส่งลิงก์มานะครับ ก็ไปดูเลยครับ ผมก็จะเอาตามเนี้ยนะลิงก์ก็คืออะไรครับ photo นะครับนะบรรทัดก็คือ row ปกตินะครับนะก็ row เท่ากับอะไรครับ postdata dot row นะ แล้วก็อะไรครับ เท่ากับ ถูกไหมเดี๋ยวผมขอดูชื่อนะ ผมจะส่งพยายามส่งเป็นชื่อเดียวกันนะครับ เสร็จครับ ต่อมาครับ ผมจะเอา ตรงเนี้ยที่ส่งมาจะเป็นลิงก์แล้วนะครับ ผมจะเอาลิงก์ที่ได้เนี่ยนะครับ เข้าไปยัดในคอลัมน์ลิงก์นะก็คือคอลัมน์ C พูดง่ายๆคอลัมน์ C คือถ้าใครเคยใช้ Excel เนี่ยก็จะเอาตามนี้เลยครับ row ที่เขาจะส่งมาก็คือจะตามบรรทัดเลย อย่างเช่น ถ้าผมจะเอามาใส่บรรทัดนี้ เอามาใส่ช่องเนี่ยก็คืออะไรครับ ช่องที่ชื่อว่า C2 ซึ่งจริงๆ เราเรียกกันว่า range นะครับ เพราะนั้นผมจะเข้าไปถึง range ให้ได้ครับไปถึงยังไงครับ ก็ ต่อเลยครับ spreadsheet.app.getActive นะครับ ก็คือบอกแล้วว่าใช้งานชีตนี้แหละ dot อะไรครับ Get sheet นะครับ by name ตรงนี้ก็เอาชื่อของชีตมาใส่นะครับ ชีตชื่อว่าอะไรไปขออนุญาตไปก๊อปมาเลย photo ใช่ไหมผมก็ไปที่อะไรครับ เปลี่ยนชื่อนะ copy แล้วมาวางเลย จะได้ไม่พลาดนะครับ dot get range นะครับ get range เอาง่ายๆเลยก็คืออะไรครับ ผมจะเอา get range เนี่ย จริงๆใส่ row column ได้ไหมก็ได้นะครับ ถ้าจะใส่ row column เนี่ยก็คืออะไรครับ ก็คือแถวที่เท่าไหร่คอลัมน์ที่เท่าไหร่ก็ได้นะครับ แต่ผมจะขอเป็นอย่างนี้ ขอเป็นอย่างนี้บ้างนะครับ ถ้าสมมุติอย่างเช่นเขาส่งแถวที่ 2 มานี่ก็คือแถวที่ 2 คอลัมน์ที่ 3 เห็นไหมอย่างนั้นก็ได้นะครับ แต่ผมขอแบบนี้แล้วกันนะ ขอเป็นแบบนี้นะครับ ขอเป็นใส่ range ไปนะครับ ก็คืออะไรครับ คอลัมน์อะไร คอลัมน์ C ครับ ผมก็เขียนอย่างนี้เลยครับ จริงๆจะ double quote หรือ single quote ก็ได้นะครับ แต่ตัวเดียวผมก็เลยใส่ single quote คอลัมน์ C แล้วก็บวกครับใช่ไหม สมมุติเขาส่ง row เป็น 2 มาก็คือตรงนี้ก็คือเป็น C 2ใช่ไหมครับ ก็คือเป็น range C 2นะครับ แล้วก็อะไรครับ dot setValue ใช้ตัวนี้นะ ไม่ใช่ตัวนี้นะครับ value ตัวนี้เลยครับปึ๊บ value อะไรมาใส่ครับ photo เรียบร้อย จบ ง่ายไหมนะครับ โค้ดมีแค่นี้แหละนะครับ ไม่ต้องก๊อปให้เนาะนะโอเคครับ เดี๋ยวเราไปส่งข้อมูลมาครับ ก็คือส่ง row กับส่ง photo มานะครับไปส่งยังไงครับ ไปส่งจากตัวของ AppSheet เลยนะครับ ไปที่ไหนครับ ไปที่ Automation นะครับ ไป Add เลยครับ Add bot ขออนุญาตพับก่อนนะตรงนี้ พับไปก่อนนะครับอ้าวบอทหาย เอาใหม่เอาใหม่ add bot นะครับเป็น custom bot นะครับตั้งชื่อครับว่าอะไรครับ set ยาวไปไหมนะ URL bot ก็ได้ เอาสั้นๆก็ได้ครับนะ URL bot นะครับ เรียบร้อยครับ ทำไมมันไม่อนุญาตเดี๋ยวขอเซฟก่อนนะ ทำไมขึ้นเป็นสีแดง อ๋อ ยังไม่ define process โอเค นะครับ ไป generate event ครับ event ผมขอเป็น custom event เลยครับ เป็นURL event นะครับ on อะไรครับ ทำเมื่อเกิดการ change data ครับ ที่ photo ครับ ตรงนี้ผมก็ใส่เป็น true เหมือนเดิมครับ true นะ รอให้เขาทำการตรวจสอบให้ก่อนนะโอเคครับ detect เรียบร้อย นะ all change ไหมผมขอเป็นแค่ add นะครับ and update แล้วกันนะครับทำไมถึงเป็น add and update คือ ทุกครั้งผมใช้ add อย่างเดียวใช่ไหมแต่นี้ผม add and update เพื่ออะไร เพราะว่าบางทีเรามีการเปลี่ยนรูปภาพไง นะครับ เรียบร้อยนะครับ ขอเซฟดินะครับ ดูซิสีแดงหายไหม ยังขาดอะไรอีก อ๋อ ยังขาด process ครับ ก็ไปอะไรครับ create นะครับ เป็น URL process ไม่ต้องตั้งตามผมก็ได้นะ อ่ะ เซฟทำไปเซฟไปนะครับ เรียบร้อยนะครับ ได้แล้วนะครับ URL process เรียบร้อยนะครับ URL bot นะครับ URL URL process นะครับ ต่อมาครับ add step ครับ step ผมก็ create ครับ ชื่อว่า URL step URL step นะครับ เป็นลักษณะของการ run task นะครับ นะผมก็กด run task เลยครับ create new task นะขออนุญาต rename เลยครับ เป็น URL task นะ ทำการ อะไรครับ ตัวนี้ครับ ส่งอะไรครับ ส่งไปที่ไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ส่งเป็นแบบ post นะครับทำไมถึงเป็นแบบ post ก็รอรับจากการ post เห็นไหม นะ ต่อครับ ใน body ครับ ผมจะส่งอะไรไปบ้างนะครับ เปิดแล้วปิดไว้ก่อนนะครับ ไปตั้งเลยครับ มี row กับ photo ที่ผมจะส่งไปนะครับ ต้องตั้งให้ตรงกันนะครับ ตรงนั้นประกาศชื่อรอรับยังไงตรงนี้ก็ตั้งให้มันตรงนะคอลัมน์คือหมายถึงตรงเนี้ยนะครับ ตรงนี้นะครับ กับ ตรงนี้นะครับจะต้องตรงกันนะครับตัวพิมพ์เล็กก็คือตัวพิมพ์เล็กตัวพิมพ์ใหญ่ก็คือตัวพิมพ์ใหญ่นะครับตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ photo นะครับ คือไม่ใช่ว่าคอลัมน์ชื่อ photo ตรงนี้จะเป็น photo นะจริงๆเป็นอะไรก็ได้นะครับ สิ่งที่มันต้องตรงกันก็คือตรงนี้นะครับชุดเนี้ยนะครับเนี่ยตรงนี้กับตรงนี้ นะครับที่มันจะต้องตรงกับ ตัวที่ส่งมาก็คือชุดนี้นะครับ เขาเรียกว่าโครงสร้างนะครับ หรือถ้าเรียกภาษาบ้านๆก็คือชื่อตัวแปรนั่นแหละ นะครับ ตรงนี้ครับจริงๆเป็นอะไรก็ได้นะครับ นะแต่ผมบอกแล้วผมจะส่ง row number ไปนะครับ row number เนี่ย case sensitive นะครับ เข้าใจคำว่า case sensitive เนาะ case sensitive ก็หมายความว่าถ้ามันเขาเป็นตัวพิมพ์ใหญ่อย่างเงี้ยนะครับเราก็ต้องพิมพ์ตัวพิมพ์ใหญ่นะครับนะไม่ใช่ว่าเราจะไปพิมพ์ไปคิดเอาเองนะ แต่คราวนี้สังเกตไหมว่า ตรง row number ผมเนี่ยนะครับผมจะไม่ใส่เครื่องหมาย double quote คอมมันเพราะอะไรเพราะว่า row number เป็นตัวเลขเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีปัญหาครับตัวนี้ครับ photo ครับ photo ต้องใส่ครับ ใส่ double quote คอม ถามว่าทำไมเพราะว่า photo เป็น string ครับเวลาส่งไปหรือเป็นข้อความนะครับผมขออนุญาตไปก๊อปนะจริงๆก๊อปจากไหนนะครับก๊อปจาก Data นะเซฟก่อน ก๊อปจากตรงไหนครับจริงๆมันต้องตรงกับตรงนี้ คอลัมน์เนี่ย เห็นไหมนะครับชื่อ photo ก็ต้อง photo เอา วางผิดที่นะครับต้องอยู่ใน bracket นะครับ เขาจะได้รู้ว่านี่คือ นี่คืออะไรครับนี่คือคอลัมน์นะครับต่อมาครับ URL ไปเอามาจากไหนนะครับจริงๆผมสอนหลายรอบแล้ว URL มาจากไหนนะครับก็เอามาจากตรงนี้ครับ ขอไปตรงนี้ครับ ไปที่อะไรครับเผยแพร่นะ เรียกใช้งานเป็นเว็บนะครับ ก็ตรงนี้เลือกเป็นอะไรครับ ก็คือทุกคนนั่นแหละครับนะทุกคนนะครับแม้แต่คนที่ไม่ได้ แม้แต่ anonymous ก็คือคนที่ไม่ได้ลงทะเบียนนะครับไม่ได้ ล็อกอินด้วย Gmail นะครับ ถ้าเป็น ถ้าเป็นแค่อะไรครับ ทุกคนเฉยๆถ้าเป็นแค่ anyone เฉยๆก็คือทุกคนที่มีอะไรครับ ที่มีบัญชี Google นะครับ ไปที่ Data นะครับ ไม่ปลอดภัยนะครับ แล้วก็กดอนุญาตนะครับ เดี๋ยวเขาจะส่งนะข้อมูลขออนุญาตไปที่มือถือเรานะครับ เราก็ ส่งมาแล้วนะครับ ผมต้องไปกดอนุญาตในมือถือก่อนนะครับฉันจำได้เขาจะได้รู้นะครับ ไม่มีอะไรหรอก เรียบร้อยครับ ก็ก๊อปนะครับก๊อป URL ตรงนี้ โอเคนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกครับ ถ้าสมมุติเรามีการแก้ไขชีตนะครับ นะแก้ไขโค้ดนะครับ เราต้องทำการสร้างเวอร์ชันใหม่ให้กับเขานะครับนะแล้วก็อัปเดตใหม่นะครับ โอเคเนาะ อันนี้คือเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะลองนะครับ เรียบร้อยนะครับ save ตัวสีแดงหายไหมนะครับ หายแล้วนะครับ อยากรู้ว่าใช้งานได้ไหมนะครับ อยากรู้ว่าใช้งานได้ไหมตรงเนี้ยนะครับ ตรงบอทเนี่ยเขาจะมีคำว่า test อยู่นะครับ กด test ไหมถ้าขึ้นอย่างเงี้ยไม่มีสีแดงแปลว่าใช้งานได้ นะครับ ลอง execute ดูสักรายการหนึ่งก็ได้ครับผมจะลอง execute ดูรายการที่ 1 ดูนะ เดี๋ยวคอยดูใน data sheet อยู่ใน data ของ spreadsheet ผมนะครับ กด execute เรียบร้อยครับ เดี๋ยวลองมาดู เห็นไหมขึ้นมาแล้ว บางคนถามว่า เฮ้ย ต้องทำอย่างนี้เสมอเหรอ ไม่ใช่ครับ ก็ผมบอกแล้วว่าการทำงานเนี่ย ทำไมครับ เขาจะ รันให้ใช่ไหม เขาจะรันให้ตอนที่ ตอนที่เขาอะไรครับ ตอนที่เขาทำการอัปเดตรูปภาพนะครับนะ หรือว่า add รูปภาพเข้าไปใหม่ไม่เชื่อลองดูนะครับนะ เดี๋ยวผมจะ add รูปภาพที่อะไรครับ ที่ รูปภาพ อีกสักรูปหนึ่งเข้าไปนะเดี๋ยว ไปที่ ไปที่นี่เลยดีกว่า ไปที่ user เลยดีกว่า แล้วก็จะไปที่ link นะครับขอใช้ตัวนี้แล้วกันเนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะขอ add นะครับ add รูปเข้าไปใหม่อีกสักรูปหนึ่งเป็น ก็ ไม่มีรูปนะก็เอารูปนี้แล้วกันนะครับ ง่ายๆแล้วก็ save ปั๊บ คอยดูนะครับ ไปดูที่อะไรครับ เห็นไหมสร้างให้แล้วเดี๋ยวลองไปดู Data เขานะครับ Data เขาเป็นยังไง ลองดู เอากด ต้องกดที่ไหนครับ กดที่นี่นะ อ๋อ โชว์เลยนะครับ เห็นไหมฮะ โชว์รูปได้เลยนะครับ ก็คือได้ URL แท้มาเลยเห็นไหมนะ ก็คือว่าบังเอิญผมไปอะไรครับ ผมไป config ให้ตัวเขาเนี่ยนะครับนะตัวของ UX เขาเนี่ยนะครับไม่ใช่ UX ส่วนของ Data ขออภัยคอลัมน์เขาเนี่ยนะครับ ตรงเนี้ยผมไป config ให้เขาเป็นโชว์นะครับ ผมลืมให้ดูนะครับ ใช่ไหมเป็น URL นะครับแล้วก็ให้มันเป็นลิงก์นะให้มันเป็น URL เนี่ยครับ พอคลิกที่ตัวเนี้ยนะครับนะตัวบล็อกของเขาเนี่ยเขาก็จะทำการเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ก็จะทำการลิงก์นะครับไปหา URL นั้นทันทีเลยนะครับลองดูนะครับ ถ้า image 2 นะครับ แล้วผมกดแล้วลองเซฟใหม่ปึ๊บ มาไหม มันต้องอัปเดตเนาะ มันไม่ได้มีการอัปเดตข้อมูลนะครับ มันต้องอัปเดตใหม่อีกสักรอบ เดี๋ยวก็ไปดูซิมาไหมโอเค ยังไม่มาสักทีคือผมไม่ได้แก้ไขใช่ไหมครับนะ0 2 0อ่ะลองดูนะครับเซฟมาไหมเอ่ยทำไมมาแล้วมาแล้วโอเคครับช้าหน่อยมัน delay นิดนึงนะครับมัน delay นิดนึงโอเคนะได้แล้วนะครับแต่เราจะเห็นว่าดูนะครับแต่เราจะเห็นว่าลิงก์เนี่ยมันยาวนะครับยาวมากเลยเห็นไหมนะซึ่งผมมองว่าเฮ้ยไอ้ลิงก์แบบเนี้ยมันไม่ค่อยน่าใช้นะแบบแรกนะครับอันนี้แบบแรกนะแบบแรกคือได้แล้วนะใครพอใจแค่นี้ก็โอเคเลยนะครับนะใครพอใจแค่นี้ก็โอเคเลยนะผมไม่ได้ว่าอะไรนะครับนะพอใจแค่นี้เพราะเท่านี้ก็เอาไปใช้ได้แล้วนะครับแต่คราวนี้ผมมองว่าเฮ้ยไอ้ลิงก์แบบแรกเนี่ยมันดูยาวไปนะมันดูยาวไปถามว่าเอ้ยมันมีลิงก์แบบอื่นไหมนะครับเดี๋ยวผมจะไปหาลิงก์แบบอื่นครับ